ฮัลโหล เจอกันอีกแล้วจ้า สวีดัสสวัสดี ทุกคนเจอกันอีกแล้วในช่องแม่จ๋าพาเพลิน เรายังอยู่คลิปที่เราเดินทางไปโรงเรียนกันนะ ทุกคนลงไปก่อนหน้านี้แล้วส่วนหนึ่งนะคะ ตัดขยักขย่อนไว้มาลงวันนี้อีกส่วนหนึ่ง เพราะว่าคลิปมันจะยาวๆไปนะคะ แม่จ๋าก็เลยใช้วิธีตัดเอามาโพสต์เป็นบางช่วงบางตอนนะคะ ไปก่อนแล้วก็คลิปนี้ก็เป็นอีกตอนหนึ่งนะคะ เป็นช่วงการเดินทางระหว่างการไปโรงเรียนของแม่จ๋านะคะ ถนนเส้นนี้นี่ก็คือตอนนี้กำลังใกล้จะถึงโรงเรียนแล้วทุกคน ใกล้จะถึงโรงเรียนแล้ว แต่ถนนเส้นนี้นี่จะเป็นลักษณะเหมือนจะเป็นบ้านแล้วก็จะเป็นโรงเรียนเด็กประถมเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เยอะนะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าโรงเรียนถนนเส้นหน้าโรงเรียนของเด็กๆเขานะคะ ก็เอาบรรยากาศ snow ช่วง snow ขาวๆมาให้ทุกคนดูนะ แต่ในบางครั้งนะคะ มานี่ถนนผู้ปกครองจะมาส่งนักเรียนอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห เยอะมากนะคะ ขับรถต้องระวังมาก แล้วยิ่งตอนนี้มาเป็น snow ด้วย ยิ่งต้องระมัดระวังกันใหญ่เลย ระมัดระวังกันเพิ่มขึ้นมากเลยนะคะ พอพ้นจากซอยนี้ไปก็จะถึงโรงเรียนแม่จ๋าแล้วแหละนะทุกคน แม่จ๋าก็เพียงแค่ตัดขยักออกมาแบ่งไว้ไม่ได้โพสต์ไปในตอนเดียว ให้มันจบไปในตอนเดียวเนาะ เพราะคลิปมันจะยาวยาวเกินไป เอาบรรยากาศตรงนี้สวยๆมาให้ทุกคนดูค่ะ สโนว์ในเส้นนี้นี่ขาวนี่ ขาวๆเลย บนถนนก็เป็นน้ำแข็งนะคะ บนถนนก็เป็นสโนว์ขับรถค่อนข้างจะขับยากนิดนึง ถนนก็จะลื่นนะคะ ก็ขับกันแบบช้าๆ ค่อยๆ ค่อยๆไป ทีนี้เราก็มาถึงโรงเรียนของเราแล้วล่ะจ้ะ โรงเรียนของหนู มาถึงแล้ว มาถึงสักทีวันนี้เดินทางใช้เวลานานมาก รถติดเพราะว่าปัญหาสโนว์นี่แหละค่ะ
สุดท้ายเราก็มาถึงโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยหลังจากเดินทาง 2 ชั่วโมง <laughs> จากระยะทางปกติแค่ 15 นาที วันนี้ 2 ชั่วโมงเลยจ้ากว่าจะมาถึงโรงเรียน ตอนนี้โรงเรียนก็หิมะท่วม ธรรมดามันต้องเดินทางนี้ หาที่เดินก่อน โรงเรียนของเรา กวาง